สวัสดีเจ้า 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 Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ วันนี้เราจะมา random กันของคนวันเสาร์ว่าพี่พระจันทร์อยากให้พรอะไร ปั๊บ ประตูที่สูงกว่า ปั๊บ อุ๊ย เหมือนประตูมันเปิดแล้ว ไม่ว่าคุณจะไปซ้ายหรือไปขวา ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนนะ มันจะเป็นประตูที่แบบว่าโอเคหมดเลย มันจะโอเค ใช้คำว่าคุณจะเลือกประตูนี้ถูกนะคะ ไม่ว่าเลือกซ้ายหรือเลือกขวาคุณก็จะแฮปปี้ คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะ ก็คือตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคหรือความมืดมน มืด อาจจะแบบใช้มีความเครียด มีมองหาไม่เห็นทางออกนะ หลังจากนี้ให้คุณตั้งจิตตั้งใจให้ดี หลังจากนี้ตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะคะ คุณจะเห็นหนทางแก้ไขปัญหา คุณจะเห็นหนทางเข้ามาสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเดินไปทางไหน ไม่ว่าคุณจะคิดไปทางไหน ชีวิตของคุณจะโอเคมากขึ้น ชีวิตของคุณจะโอเคมากขึ้น จะเจอแสงสว่างนำทางนะจ๊ะ นะ คุณจะเจอแสงสว่างนำทางให้เดินทางไปได้อย่างถูกต้องแล้วราบรื่นนะ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดหัวใจเป็นค่าครูนะคะ ช่วยกดติดตามด้วยจะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ขอบ สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ